เอาเลยครับก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้พบกับผมเนี่ยกันนะคลิปซีวันนี้เราจะพาไปดูหมีกันนะ ไป new game กันเลย Here Vintage Can Reopening Vintage Pizzeria Give and Give New Leaf อ้าว เริ่มต้นเที่ยงคืน นอ แล้วก็ตื่นมา พบกับ ป้ายข้างหน้าที่บังหน้าเราอยู่พร้อมกับพัดลมหนึ่งตัว โต๊ะอีกหนึ่งอัน ทิชชู่ซับน้ำว่าวอีกสองก้อนนะ ข้างในเขียนว่า touch her to use your flashlight นะ กด <coughs> เสียงไม่มี กดตรงกลางก็เปิดไฟ โอเคมาดูทางนี้กัน ปึ๊บ อันนี้อ๋อกดอันนี้ใส่หน้ากาก โอเคมาดูกล้อง ผมอยากจะบอกว่านี่เป็นตัว demo นะครับ ตัว demo มีคืนเดียว ถ้าผ่านคืนนี้ได้ก็จบ โอ้กระต่าย พังฮะ นั่นเฟรดดี้ก็พัง ดูแชมป์เก้า เปิดแค่นี้แหละเราอะ แค่นี้ก็ดูเท่แล้ว มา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  เราก็มาเริ่มกันที่ตีหนึ่งนะฮะ เราจะต้องจำแคม แคมสิบเอ็ดนะฮะ เป็นแคม หมุนกล้อง โอเค อุ้ยกระต่ายน่าเกลียดอะ จะไม่หาคอยซับน้ำตา ไม่ว่าใครจะทำให้มันไหล อยากมีคนเพียงคนเดียว ทำชีวิตของเธอพัง แล้วระหว่างนี้ที่มันบ่นแล้วก็มาฟังเพลงผมกันดีกว่า ที่ผมร้องเนี่ย ตีสองครับเลย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แม้ เริ่มใหม่ยัง ไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ เราอาจจะร้องไม่เพราะหน่อยเนาะ ไม่เป็นไร เฮ้ย เออ กระต่ายอยู่แคมป์สามนะ อ้าว ไม่บ่นแล้วล่ะ อุ้ย อยู่แคมป์แปด แคมป์สาม กับแคมป์เจ็ด แคมป์เจ็ดยังอยู่ โอเค อุ้ยอุ้ยแคมป์สิบเอ็ด ไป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 กดกดกด เอ้า แคมป์เจ็ดอยู่ อยู่ไหนวะ อันนี้เป็ดอยู่แคมป์เจ็ด เฮ้ย แย่ละสิ อ้าว what the fuck อุ้ย อุ้ย ไม่มี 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 โอเค ได้ครึ่งหนึ่งพอ ครึ่งหนึ่งพอ โอ้ย ไหนวะ โอ้ยก็กระตุกจังเนาะ ไม่มีนะจ้า หมุนกล้องครับ เร็วๆเข้าตีห้าแล้ว ตีห้าแล้วนะครับถ่ายได้เจ็ดนาทีครับ เร็วๆเข้าครับ ขอร้องเล็กหน่อยเดียวแหละ เฮ้ย ค้าง เย้ อ้าย เจ็ดนาที หกโมงนะฮะ หก เอ เอ็ม Thanks for playing the demo. You sure you should get the full version. Think get a roll wall. นี่ฮะก็จบกันไปนะสำหรับ Five Nights at Freddy สอง Demo นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ผมก็ได้พาไปดูหมีสมใจนะ ได้ดูทั้งหมีทั้งกระต่ายทั้งเป็ด โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ ขอบคุณครับ